ออกไปไปททีี่นสบายดีนี้หาวสาวโลกเนาะวันนี้มาพบกับบ้าหินคือวันนี้บ้าหินจะมาเลาะวัดธาตุฟุ่นเนาะกัเบืบ่อมันห้อนเนาะก็เลยมาย่างเลาะวัดินะเนาะมาถ่ายฮุบไดนะ้ไปใจไดนั่นกลับมาเลาะเบิ้งกันเนาะว่าอยู่ในวัดน,นี้จะมีอย่างใดเนาะบรรยากาศเป็นอะไรนะมาไปเลาะกันเลย นาะบรรยากาศยู่ในบัดเนี่ยเนาะกตวเรวงามนีเนาะตอนนี้แบบอ่าท้องฟ้านี่มันแจ่มใสแดดฮ้อนๆนั่นนี่แหละย้อนี่มีอย่างศาลาศาลายังอ่างบักแล้วก็มีไก้แจ้น้อยเนาะเป้าประตู แล้วก็มีมังกรนี่ยังเงี้มาเบิ้งเบิ้งนี่มงามมีลือสีห่ดนะครับมีปลาปลาคราฟอยู่ในนี้ปลาซักเกอร์เลยตลาดไม่มีมาจนมาวัด อันนี้เขาเอินวัวดพระธาตุฟุ่นเนาะบรรยากาศเขางามเลยมาได้เข้ามาจะเชื่อคือวัดตัวนี้เนานะอยู่ใกล้ๆประตูไสนี่เลยอยู่ทางข้างประตูไสนี่แหละแต่กบบบ่เคยมาจะเชื่อบ่เคยเข้ามาในวัดนี่จะเชื่อแต่ว่าทั้งที่มันอยู่ใกล้ๆ ว่าบ่เคยเข้ามาแต่ก็เข้ามาเทื่อเทื่อนหนึ่งเนาะมาส่งพระส่งพระเป็นวัดที่เกือบสุดท้ายน,นี่เป็นบรรยากาศที่นี่จะมีปวกหุบปั้นลายอย่างเนี่ยบอว่าเข้าไปในได้อยู่บ่ลอง ขึ้นไปบึ้งหนึ่งเป็นไรแล้าก็ลงมาโอ้งามงามงาม,งามบัดปนีโบฮูวบาบฮูว,วบาบรรยากาศมันจะงามปนนีเนาะ เป็นอย่างคือว่ามาไตโดดน้นนอะบางที่มันวิวงามแบบนี้เนาะแต่ก็คือว่าอนะไรเนาะเอามักจะไปบ้อนทีน่หลายๆคนเขา ไปนะแล้วก็บสนใจบ่อนที่บุเคยไปจเะเคื่อนก็คือตามไปตามกระแสขึ้นพาไปหันแล้วก็บสนใจบ่อนที่บุเคยคนบุเคยมีคนพูดจกักสินะน่าจะมานี่เลยเนาะ้วทุกก้าวมันปีบินไปทุกวันเป็นดังฟันให้ไป มา,าดื้อบน,นเหรอเนาะแมนเพิ่นสงสก,การเข้าทางนี้ก็จักกระโหมเรื่องเดินเนาะเพราะว่าอ,อันนี้ก็มาเที่ยวโอ้แม่นเสงสการเข้ามาทางนี้เลยหมเรื่องน้ำนะเพราะอันนี้มาเที่ยวนเนาะวันนี้ข้าเจ้าสงสก,การนี่นาโอ้วัดใหญ่ได้ยินเสียงบ่ เสียงทอลนี้กันเสียงโมเลมาเที่ยวก็คือมาเที่ยวกัะทรงสักการ์ดตรงนี้เนาะวัดนี้เอินกำลังปับปรุงเด้เนาะเป็นเมทัศทัหลวงเอิญทัหลวงวเอิญทัหลวงเจดียะ อตอนนี้ก็มาเลาะหอดใกลไกล๋เก๋ไก๋ขาเจ้าอันเผาคนใจเนาะโอ้โหเรื่องเลยมาเลาะกัเลาะทึกอกันมือข้าเจ้ามีงานนะนี่เนาะเก็บพวกได้ตั้งใจเอยอยู่ทางข้างนี่จะมีวัดจีนนะวัดจีนแบบรรยากาศก็โอ้งามเนอะ วัดนี่โอ้ห่อมล่มดีเว้ยห่อมเย็นดีมันต้นไม้หลายเลยมันก็เลยห่อมดีนะจากจากบ้านใดเขาเอิญมาธาตุฟุ่นอันนี้เป็นวัดธาตุฟุ่นซื่อบอกว่าธาตุมันยึดใส่เรวก็เป็นนำฮอบุฟู่ก่อนต้นไม้เขียวงามอะไรเนาะ กมัเนี้มาเห็นกับมาเลาะวัดนี่เนาะกะจะขอลาจบยังเทานี่เนาะเพราะว่าลืมไม่ได้เอาหมวกมาเดี๋ยวห้อนเนาะกะพามาเบิงบรรยากาศกะจะขอลาจบไปยังเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป